เบิ่งพี่น้อง โอ้กำลังทุบปูเลย
โอ้โห นี่นะนี่นะเนี่ย
ตัวแม่นเห็นขณะนี้
ฝนไล่
ฝนกำลังมาพี่น้องพูดยังยินแต่เสียงโกโก้อยู่
มันสิเมื่อแล้ว
เออโอ้ขามันนะ
โอ้ยฝนก็ได้ สวัสดีค่ะพบกับเฮาเนาะค่ะในช่องสาวภูไท
สวัสดีครับ
Channel ค่ะ
ครับผม
วันนี้สาวภูไทไปหาเห็ดมาแล้วค่ะพี่น้อง
แม่น
ไปหาเห็ดเทิงภู เฮาไปเลาะเบิ่งเมื่อวานนี้ว่าภูไทเพิ่นเห็นดอกน้อยมาเพิ่นก็ขึ้นฮอด เพิ่นก็เลยชวนสาวภูไทไป
ครับไปมาแล้วได้แล้วล่ะ
เยอะเห็นคลิปนี้นะ
เออ จะไปเบิ่งกันเนาะ
จ้ะกินเพื่อลูก
ไปรับชมกันเลยเนาะ ไปครับ งามๆพี่น้อง
ขาใหญ่ขนาด
โอ้สมบูรณ์ขนาด อันนี้ดิ โอ้ เพิ่งเข่างามงามพี่น้อง อ้าว ไปรุ่นอีก นี่มึงมีหลายดอก
นี่นี่
นี่
นี่
โอ้ย นี่พี่น้อง
เอาเบิ่งดอกนี้เอาเบิ่งดอกนี้
โอ้ สิเลย เขาก็ย่างไก่ไปได้วะ
แค่ยังไง
เฮานี่แหละ
เอาบ่
เอาดูความบ่ออก ลายเขานี่ พี่ หอยก็กินกันไปนะ ขายยาวแต่ โอ้ ได้ละหวานเนาะ
หวาน นี่นะ ไปล้างไปล้าง
โอ้ เอาอยู่ใต้ใบตองก็มีได้ อันนั้นนะ
อืม
ให้เบิ่งไฟก็ได้
ให้ห้องไฟก็มี
สองดอก เอา
ดังเอาเอาอยู่บ้านนี่ตายคักๆคน
นั่นเห็ดผึ้งไฟก็
แกงแซ่บเด้อหน่อยๆนี่เนาะ
แม่นปนกันอุลูดอุลูดเลย หาบ่คักบ่ฮะ
จังวะเอาไหม เริ่มต้นใหม่ อุ้ยดอกมาสิ
ใช่
ข้างหลัง
บ่ โอ้ เรียกอยู่นี้แถวนี้เนาะ
บริเวณนี้
สามดอกที่นี่
ดอกที่สี่มันเป็นอันนั้นซ้ำ
มันเป็นลาแล้วโอ้ดอกน้อยนี่เห็นบ่ นั่นละ ยังหมานเป็นหมู่อยู่เนาะ
แม่น
เพิ่งท้อง โอ้งามแต่
เห็ดผึ้งนกยูง เห็ดผึ้งนกยูงทำไมดอกมันน่ะ
นี่ไหม ไข่บ่เลยนี่
โอ้ยไข่เห็ดนั้น
โอ้
ไข่เห็ดนมกวาง
โอ้มันตัน
มันตันแบบนี้นะสาวผู้ไทยจะมีเก็บไปกินไปเด็ดขาด
แม่น
แต่เราได้เห็ดอันนี้
โอ้สิได้ไปพุ่นอีกเลยเฮ้ย
<laughs> บ่
ดีใจว่าคือไห้
หายหน่อย ไม่ได้
เอ้าจับบ่าวผู้ไทยเที่ยวสองเที่ยวยังบ่ทันเห็นพี่น้องเอ้ย สาวผู้ไทยมาบ่เห็น
ต่อคิวเดี๋ยว
นี่ เอาแสดงว่าแต่แรกน่ะตาเฮาบ่ทันได้เปิดอยู่นี่
จังหวะมาฮอดคือลงหาคือไม่เห็นเห็ดเลยเดี๋ยวมันนี้นะ
ตาบ่เห็นเห็นหุงเลยเด้ เริ่มเห็นแล้วบ่เห็นเรื่อยๆเด้ ให้มันเห็นเรื่อยๆซะเนาะ ไปไปไปเฮา สู้ต่อ เห็ดผึ้งขาว ขาวเหลือง
ตั้งชื่อ
ขาวเหลืองแดง ผึ้งท้อง ดอกหนึ่งแต่งามขนาด
มีการย่างไก่เห็ด
ดอกเดียวเลย
มันมีแม่ เดี๋ยวเบิ่งทางอื่นพุ่น
เริ่มเห็นเรื่อยๆเนาะออกอีกโอ้
รุ่นเดียวกันก็ยุทธบาลเลยไง
นี่
สามดอก
พอดีแกงอยู่ เมื่อกี้เห็นก่อนดอกหนึ่งเขาเห็นแต่ก่อน โอ้ พอดีกลมหลง เป็นดอกหนึ่ง
เหลืองอ่อนค่ะ
จากข้างเหลืองอ่อนนะ
เห็นไข่
ไม่อยากออกหลาย
เห็นไข่
ใช่ โอ้ โอ้นี่
ตอนแรกเห็นดอกโอ้มันโตแล้ว
นี่มันอยู่ในดอกนึง โอ้ ได้เป็นแกงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย พี่ครับ ได้แกงน้อยหนึ่งเลยได้เนาะ เก็บไปเก็บมาก็ได้เป็นแกงอยู่
ไปเรื่อย
นี่ภูอีกภูหนึ่งเนาะ เฮามาสำรวจเบิ่ง แต่ก็ได้แกงอยู่ แต่เฮาก็ยังไปอีกเรื่อยๆ เนาะ
เพราะว่าเห็ดมันออกพร้อมกันเนาะ เราต้องไปให้มันได้ทุกภู
ครับ
ปิดมันเป็นแท้เนาะ
ลักเป็นผู้เดียว เอ้า พี่น้อง ดิ้นเบิดเมื่อกี้นี่
ดิ้นเห็ด
ดิ้นเห็ด บ่เคยได้เห็ดไข่อยู่นี่จักเทื่อเบิ่ง ดอกมันน่ะ
ดอก
สองดอกพร้อมได้ บาด
แต่ว่าไม่ได้คนมา
แสดงว่า นี่ โอ้ มันมานอยู่ได้
อู้ เอามาเลย เพิ่งตองดอกนี่
นั่นเด้อซะ
ตองคือเดียว
โอ้
แต่มันดอกใหญ่
ดอกงามเนาะ
แม่น
โอ้ ดอกบานแล้วนี่ เอาดอกจุ่มก็ได้บ่
ได้
โอ้ งามแต่
แต่เห็ดผึ้งตองเนี่ยวะ ค่อนข้างจะบอบบาง แห้ง
มันได้บานแล้วแต่จะบอบบางเนาะ
แม่น
ขามันก็สิบ่ใหญ่
ขาน้อย ขาหลายๆ
โอ้โห ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง งูขาวดอกหนึ่ง นี่ นี่ เอาไม้จุ่มไว้ โอ้ คืองามแท้ เสร็จแล้ว
สี่ดอก โอ้ มัน โอ้โห นี่นะ นี่นะ เนี่ย
พาด บ่แม่นเห็นเห็ดเผิ้งฝรั่งเอาโลด
เห็ดเผิ้งหวานฝรั่ง
<laughs> ว่าเฮานั่นน่ะวะ แต่ว่าน่ะ
มันตุปุ
แต่ว่าน่ะงามอยู่ดิเบิ่ง เอาอยู่ ผู้ก็เป็น เห็นแล้ว สอง สาม สี่
ห่วย
โอ้ย เห็นหลายดอก ตื่นเต้นครับ
เพื่ออยู่คือเฮาเนี่ย เพื่อเขาก็จะแลนอันนี้
เพิ่งใด พาพี่น้องไปเบิ่งเบิ่ง พี่ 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 ตุ๊ปู อุ้ย ข้างนั้นก็มี
เอานำแน่ เดี๋ยวๆ เอานำแน่
นี่ นี่
นี่ นี่ นี่
พูน พูน เอ๊ะ พี่ พี่น้องพี่ นี่ มันก็นี่ตุ๊ปูอยู่ตัวน้อยๆ นี่ มาเห็นตัวนี้ก่อน ข้างนี้ ข้างนี้ก็สอง สาม
สี่
บ่ โอ้
ไต่ตองก็ได้นี่บ่
ห้า ป๊าด โอ้ งามแท้ โอ้ย แท้ละดอกใหญ่เนาะ มื้อนั้นเฮาได้ดอกใหญ่
สมบูรณ์เลยนะ
เบิ่งขาซะก่อน เบิ่งพี่น้อง อ้า หักกระโดด
ปลูกไว้หลายดอกเองนะ
ดอกน้อยๆ นะ เออ ปลูกไว้ อย่าอ่อนเด้อพี่น้อง เอาน้ำพุ่นบ่ นี่ โอ้ กำลังตุปูเลย เอา จะได้ย่างไปเบิ่งหั้นแล้วซะ
ก็ว่าเฮาก็เอาไปนะ อยู่นี่นะ
เฮาก็เอาไปวาง สองสามมื้อเนาะ ก่อนฝนตก ดอกน้อยมันสองสามดอกนะ อ้าว ดอกรุด
ดอกมาแต่สิเลยบ่
โอ้ นี่ดอกนี่ ใหญ่แล้ว เห้ดระโงกขาว โอ้ ก็เป็นดอกเดียว ขณะนี้
ฝนไล่
ฝนกำลังมาพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงโกกๆ อยู่ เริ่มอันนี้แล้ว มืดแล้ว เฮาก็สิ
<laughs>
ย่างออกเมือก่อนพี่น้อง ให้มันตกเหิงเนาะ อันตรายหลายอย่าง หรือว่าหาเห็นเห็ดข้างทาง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง บ่รู้ นั่นน่ะ ฟากหินนะ ข้างในอะดอกนึง เออ นี่
ตกข้างทาง
ระหว่างทาง <laughs> ระหว่างทางตอนกลับพี่น้อง
ตกแล้ว
เออ ฝนตก ล่าสุด ล่าสุด ได้เสื้อกันฝน
เสาพร้อม
เออ ไป ไป เดินทางต่อ อยู่นี่อีกสองดอก ต้มละมือ
มันสิเมือแล้ว
เออ โอ้ย ขามันน่ะ
โอ้ย ฝนก็ได้ <laughs> ฝนไล่
เออ
คนละส้ม มาอันยุ่นบ่
นี่ ผลงานเรา โอ้โหได้หลายเติบอยู่ มันสิบ่ได้หลายเฮานี่เออใส่ถุงท่านฝนตก
เสื้อถุงทัน
บักแฮงพี่น้องเอ้ย พี่ เนาะ
ยองมันคนกันเป๊ะค่ะ
เปียกคักตกแฮงคักขี่มอไซค์ออกมาโอ้
เหินอยู่ข้างหลัง พูดจาก่อน หันมา หันหาพอยิ้มเฉยๆยิ้มหวาน ล้างเห็ดก่อนบัดนี้
นี่ก็สิล้างเลยพี่น้องเอากลับมาแล้วก็ล้าง
ล้าง
อืม
มันดอกใหญ่ค่ะบางไงหมูนี่นะ
โอ้เบิ่ง
นี่
นี่หมู่นี้หมู่ใหญ่คักเนาะ
อันนี้ยันเขาเจ้าเห็นก่อน
<laughs> กำลังเป็นรอบสองอันนี้โอ้ยเบิ่งพี่น้อง
มาเบิ่งพอผู้ไทย
รอบแรกนั่นดอกใหญ่คักรอบนี้จักสิเป็นจั่งใดเห็นหลายว่า
พอผู้ไทยมันปกไว้อยู่แต่ว่ามันละอย่างอยู่บ่เท่านั้นล่ะ
ปกไว้เป็น10เป็น20มันดอกพู้นแหล้วแต่มันสิฝ่อหรือว่ามันสิใหญ่หรือว่ามันสิหยังก็บ่รู้พี่น้อง เนาะต้องไปท่าเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งพู้นล่ะเอ้า ปิดคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนมื้อนี้
เอ็ดอยู่เอ็ดกินก่อนบัดนี้ก็ดี
เนาะ ครับเอ้าส่ำนี้แหล้วเนาะจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ